มีแต่ลูกๆหลานๆนะคะ แข่งกีฬาสีโรงเรียนหนองแวงม่วงนะคะ
ไม่ไม่ก็ลงไปอยู่ไหน โอ้ย ร้านไม่สวยยังกว่า
เด็กนักเรียนไม่ถึงร้อยคนนะคะ ห้าสิบหกสิบคนนะคะ นักเรียนบ่หลาย ศูนย์เด็กเล็ก
อย่าแซงอย่าแซงไม่แซงนะคะ อย่าเพิ่งเดิน ครับครับ
อ้าวดึงดึง ต้องจังหวะนี้แล้วลูกดึงเลยดึงเลย ใช้เวลาในการดึงค่อนข้างนานมากเลย เอ้าเอ้าสีเขียวสีเขียว ห้ามล้มนะคะห้ามล้มคุณพ่อคุณแม่เชียร์ได้แต่ห้ามช่วยห้ามช่วยกันนะคะตอนนี้เริ่มจะหมดแรงเริ่มจะหมดแรงกันแล้วคุณครูก็หมดแรงแล้วนะคะคุณครูเริ่มหน้ามืดคุณครูเริ่มเสียงดังแต่นักเรียนยังไม่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดเอ้าดึงอีกดึงอีกยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ดึงอีกลูก และเกมแรกนะคะสีที่ชนะได้ อ่ะตะโกนได้เลยตะโกนได้เลยสีเขียวสีเขียวนำอยู่ตอนนี้สีเขียวนำอยู่แต่สีม่วงแก้เกมได้นะคะ เอาเอาไปเอาไปเอาไปเริ่มแล้วเริ่มแล้วสามเข้าสี่เข้าลูกเอาเอาสีม่วงสีม่วงสู้แล้วสีม่วงสู้แล้ว บอกแล้วว่าให้ฟังให้ซื่อๆ เริ่มเสียงออยลงไปแล้วเด้ออ้าวถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง โอ้โหตอนนี้สีเขียวยังนำอยู่นิดหน่อยสีเขียวยังนำอยู่นิดหน่อยเอ้าดึงดึงดึงสี